โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตามนัดที่บอกไว้คราวที่แล้วนะครับ อ่า จะมาแกะอีกบล็อกหนึ่งที่เหลืออยู่เนาะ battle of talingchan btศูนย์ห้า โอเค นี่วันนี้เราก็พา พาอ่าคุณเฮรามาเรียกเสกเฮราด้วย อยากได้เสกเฮรานะครับ เจคก็ได้ผมผมยังไม่ได้เจคเลยสักใบ นี่เจคคือตัวหน้ากล่องจอห์นวิก ขอเจคไม่ก็เฮล่านะครับ อ่ะ มาแกะหรือไม่ก็สายการบินซูเปอร์แอร์ก็ได้ มา ซองแรก ชุบ ไปแบบไม่พูดพร่ำนำเพลงบอลแตก กาเวนอัศวินตอกกลม ของขวัญที่เมียทิ้งไว้ให้ มีมิ ผมเบื่อมีมิมากเลย การ์ด rare ผมได้ครบหรือยังก็ไม่รู้ ตัวยืนวัตถุเรียน พระคุ้มครอง หมาชาไทย บุญฮิว บุญฮิวนี่เริ่มได้เยอะแล้ว เหน็บกินมือ ฮึบ เจ๊หมวย อาวุธหุ่นนักรบผู้กล้า จี เอช ดี Cloak รหัสดำ เฮล่า เฮล่า ของเฮล่า แม่กรุงลงกาอีกใบอะ <laughs> ฮอตโซนก็ได้ สายดูด หมาเครื่องบินซูเปอร์แอร์ เจนนี่ อย่าบูบี้เลขา ไม่ แต่เก่งนะ เท่าที่อยู่บนอวตารโซผู้เล่นทุกคนไม่สามารถอัญเชิญอวตารจากนรกได้ เก่งอยู่นะ ดักนรกได้ ดักพระพรหมได้ ถือว่าเป็นเป็นเป็นใบที่เก่ง โอเคอยู่สำหรับเด็กที่เน้น เน้นดักนู่นดักนี่ดักนั่น ไม่นะอูดไม่นะไมเกรน ผู้โดยสารซูเปอร์แอร์จ่ายุทธแทงเรนเจอร์ อีไซเคิลเอามาทำไม อีไซเคิลไม่นะมีมิจัง วีรชนชีวภาพ เฮ้ย รัฐทุยตาย เอ้ย เฮล่ามา นินจาไร้นาม เฮล่ามาแล้ว สมกับที่เรียกพวก ได้เฮล่ามาแล้ว ขอเสกด้วยได้ไหม นี่มาแล้วมาแล้ว โอเค ขอเสกด้วยได้ไหม น่าจะไม่เกลือแล้ว ขอจาบับวายอย่ามาพอ จาบับวายเอ้ยเสกมาฮอตโซน ฮอตโซน ฮอตโซน โอเค มันมันก็คือได้ใช้ครับ เพราะผมเล่นรถถังอยู่ไง โอเคอยู่ฮอตโซน เสกรีบมาเกิน ฤาษีพฤคุก็อยากได้ยังไม่ได้เลยสักใบ ทอดโซน ขอฤาษีพฤคุ ฮอตโซนผมชอบใบธรรมดามากกว่า อาร์ตมัน อาร์ตมันล้นดิ ทัดดนัยซัง มายุราก็อยากได้ ขอมายุรา สักใบได้ไหม โจอี้นักบอลขาหัก น้องส้มชูวันชัย มนุษย์ดัดแปลง บ่อนแตก กาเว่น ตัวยืน พระคุ้มครอง วานอนช่องแชท แต่ถ้าอยู่บนอวตารสมภพบวกหนึ่งให้อวตารวานอนใบอื่นบนสนาม เอาจริงใบนี้เหมือนจะเก่งนะ เลือกอวตารหนึ่งใบในนรกเราที่คอร์สไม่เกินสามจากนั้นทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบอัญเชิญอวตารที่เลือก ลงอวตารโซนฝ่ายเรา จากนั้นนำการ์ดใบนี้ไปสวมใส่อวตารใบนั้น อวตารที่สวมใส่การ์ดใบนี้ จะถูกเปลี่ยน symbol เป็นหุ่นยนต์ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกนำ อืม เหมือนจะเก่งนะ เก่งนะ อ่ะ มาของขวัญที่เมียทิ้งไว้ให้ เน็บกินมือ บอสทุเรียน หมาชาไทย ฟึบ คุณเชิดชัย ซุปเปอร์แอร์ ขอเครื่องบินสักลำ เครื่องบินสักลำ ฮึบ เจหมวย อาวุธ กระเป๋าเครื่องบิน ซีธัญญาน ขอเครื่องบิน ไม่ก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมานับก่อน อารอนได หมาเครื่องบินซูเปอร์แอร์ ทรายดูด ผู้โดยสารซูเปอร์แอร์ วานอนแบงค์ เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือเซกออกหนึ่ง ยู อาร์ หนึ่ง เอส อาร์ หนึ่ง ยู อาร์ เหลืออีกหนึ่งใบ เอส อาร์ เหลืออีกสองใบ ขอเจคได้ไหม <laughs> อยากได้เจค แล้วก็ขอฤาษีพฤคุ ขอฤาษีพฤคุได้ไหม อาหลี ฤาษีพฤคุก็ได้ แล้วก็ฮอตโซนอีกใบก็ได้ เรือชนชีวภาพไม่นะโดม นินจาไร้นาม อย่าให้มีครั้งที่สอง โอ้โหบล็อกที่แล้วผมไม่ได้ใบนี้ด้วยนะ ใบนี้ใบใช้ บล็อกที่แล้วใบนี้ก็ไม่ได้เกลือมากบล็อกที่แล้ว เกลือมาก ขออย่าให้มีครั้งที่สองอีก อีกใบได้ไหม <laughs> โอ้โหบล็อกที่แล้วเกลือมากอะ ได้ตีพ่อตีแม่ยังเกลืออีกอะ แมงปอปีกเหล็ก สหายหุ่นผู้กล้าโฟเบีย ไมเกรนนี่ก็เสริมจังเลย หมาแพนดี้ รถถัง เอ ศูนย์ศูนย์สาม โจอี้นักบอลขาหัก รับซื้อของโจร ลุงไนท์ราชาวานอน ก็โอเคอยู่ แต่ไม่ใช่ใบที่อยากได้ ก็โอเค ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ ไม่แย่ โอ้ย ฤาษีพฤคุไม่มา อยากได้ฤาษีพฤคุ ไม่แย่ ไม่แย่ น้องส้ม ชูวันชัย ง่วงมากก็ไปนอน เฮ้ย น้องมะนาว กาเว่น จำสแกร์ เอาละ เท่ากับว่าอันเนี้ยจะเป็น super rare ชัวร์ๆ อ่ะ มา super rare ของขวัญที่เมียทิ้งไว้ให้ บอลแตก บอสทุเรียน ตัวยื่น มาดู จุ๊บ อุ้ย ผู้เจริญนาย โอเคอยู่ ใบนี้ผมใช้ เอาไว้เล่นกับเสามงคลนะครับเนี่ย ตราบเท่าที่อยู่บนอวตารโซน อวตารมนุษย์ และอวตารต้นไม้ไฟเราทุกใบและสามัคคีเนี่ย เอาไว้เล่นกับเสามงคล โหดเลย คือใบนี้เสริมมาใบเดียวเสามงคลเก่งเลยครับ จริงๆ เก่งเลย และอันนี้ก็ต้องเป็น เอส อาร์ ขอกุยก็ได้ เจ๊ก เจ๊กมันเป็น เอส อาร์ ป่ะ หรือเจ๊กเป็น ยู อาร์ ผมไม่มั่นใจหมาชาไทย พระคุ้มครอง เจ๊หมวยเจ้าของร้านหมาล่า ขอกุ้งลงกาก็ได้อ่ะ โอ้ ได้อยู่ ลานเซลอต อัศวินโต๊ะกลมแห่งการปฏิวัติ วันนี้ก็น่าเล่นนะ อืม โอเค ก็บล็อกนี้ถือว่าไม่แย่นะครับ ไม่แย่เลย <laughs> ผลสรุปนะ อ่า ยู อาร์ สองใบ อ่ะ เสกเป็น เสกเป็นนี่ ฮอตโซน ของเสริมรถถังนิโคเทพ อ่ะ ส่วน ยู อาร์ ได้ลุงไนท์ราชาวานอน แล้วก็ได้เฮล่า เทพแอสการ์ดแห่งความตาย ส่วน เอส อาร์ เจนนี่ ยาบูบีเลขา ลานเซลอต ผู้เจริญนาย อันนี้ใบแพงใบพิเศษ <laughs> อย่าให้มีครั้งที่สอง อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ